บัดนี้ของอดเว้นพักไว้ก่อนสามชีวิต ฉันจะพามนมิตรเข้าสู่แดนกรุงกวาง เข้าเมืองหลวงไปพ่อมหาแดงคนงามคงที่พ่อแม่และน้องหมายมั่นสิซึ้นสม ผู้เปิ้นไปวิทย์มุมจากเพศคฤหัสถ์ ปฏิบัติของธรรมจนสู่เสียงดังก้อง มหาแดงของสร้างพรหมจรรย์บ่หมองมนแดนฟังทนบอนเพิ่นยังไว้เนาข้างตั้งแต่โดน ตั้งเศร้าปีปานพ้นเพิ่นของเพศในปัตไต สืบประธรรมวินัยเกียรติขจรเทียมปาน เป็นมหาแต่ยังน้อยสอบบาลีปะเรียนเอกวิชาการฝ่ายโลกพร้อมความรู้เพิ่นทรงสูง ผลการงานโลดลุงเพราะความเก่งเป็นทุน สิได้เป็นพระเจ้าคุณเอ้ยอีกมือเดียวบ่นานสร้าง ท่านมหาก็ชมเชิญกับการงานครั้งยิ่งใหญ่สมที่เพิ่นได้ซอยสร้างงานด้านศาสนา พวกญาติโยมทั่วหน้าก็สมซื่นยินดี มาแสดงไมตรีก่อนงานของท่าน มีเจ้านายหลายสั้นมีนายพลนายพันนายโอยหลายท่าน เตรียมจัดงานรับตอนฉลองท่านเจ้าคุณ เอาอย่างนี้ทำอย่างนั้นเจ้านายใหญ่ปรึกษากัน แต่กลางวันยันยามแลงหมู่โยมโฮมล้อม บ่มีโยมขึ้นบ้านปรึกษากันจนยันคำจนหน้าเขียวหน้าคำทั้งย่อยองทานมาหา จนตาเว้นลับขอบฟ้ามัวมืดเงาดำ สามเณรทองคำไปกราบเหรียญวนวอ ว่ามีสองเครือเท่าผัวเมียทั้งคู่พากันอยู่เขตกำอุบลพุ่นเพิ่นดวนมา กับลูกสาวคนใบหน้างามเขาท่าคืออาจารย์ ว่าสิมาในงานทานอาจารย์ข้าวนี้ ของก็มีมาพร้อมบอกว่าเตรียมสิมาฝากอยากสิพานพบพ่อจ้าเว้าโตเพิ่นจาน มหาแดงเฮ็ดตาเลือกมานมานตวาดาสามเณร เป้าจักกดเจนตาบ่เหมือนสันบ่เจ้า คนกำลังคุยเว้าปรึกษากันเปล่าฟังบอกมีหยังให้ยับยั้งให้เขาพาเทือรุ่น เฝ้าไปบอกเขาพุ่นเนี่ยพวกหมู่เขาคอยบ่มีแนวจำเป็นเอามือหลังจังมาพ่อ พอได้ยินคำต้านของอาจารย์กะใจสันสามเณรเป่าจันไปเว้าข่าวข่าว ว่าโยมเอ๋ยจะสะฝ่าวไปหาเพิ่นเพาะโยมจ๋า รอเวลาคนกลับอีกบ่โดนก็คงว่างเอาของว่างบนมาฉันสิพาไปพักผ่อน กินน้ำห่อนอาบน้ำแล้วเฮาจังเข้าพบเพิ่นจาน ทางสาวแพงกะก้าวต้านจ่าต่อสามเณรเป็นพระคุณเหลือหลายพี่เณรที่คอยช่วย โปรดสงสารพวกฉันด้วยมาไกลจากบ้านป่าหวังสิพอพบหน้าเห็นอายพี่มาหา แห้งจัดแจงล่างหน้าชำระกายพักผ่อนวอนพ่อแม่ให้อาบน้ำสองเท่าก็เฮ็ดน้ำเทิงพองหิวเข้าน้ำอิดเมื่อยเพียกาย ความอยากเห็นวันชายสิเมื่อยกายก็ทนได้ จักปันได้คนสิว่างเบาบางเป็นเป้า โอ้ยอยากสิเข้าพบพ่อเห็นอายพระพิสัย คนก็แปลกเอาอายเมื่อคำบ่ยอมหนีพ่อแม่เอ๋ย อีกว่าจากหน้าที่สิทุ่มตรงอยู่ล้อมล้อ หันขึ้นมาทำสอบพี่เน้นคำอีกที่ใหม่คนออกไปแล้วบาดนี้ประตูห้องก็เปิดเผย เห็นนายพ้นยิ้มเปยเปยเคยประตูออกมาซองเน้นคำยองไปไกลๆสิไปเว้าเก้าแถลง ว่าโยมเอ๋ยโปรดแจ้งบอกข่าวท่านอาจารย์เนเด้อ ว่ามีโยมอยากพบพานสิให้เขาเข้ามาพอ ผ่านนายพ้นไปตามสอดถามพี่เน้นจี้เก่งมหาแดงว่าแม่นโยมใกล้ๆสิมาเว้าดอกซอยงาน ก็เลยออกปากตานว่าให้ผ่านเข้ามาเลย ผ่านนายพันไปเฉลยบอกว่าเน้นให้มาได้ เน้นคำไว้ว่าเป้าบอกสาวแพงเคลื่อนที่ พอได้ยินผ่านมา มากล่าวจ่าอย่างเครื่องแทน มาจากแดนใดเจ้ามามอแม่มพ่อป่านไกลมาหาไผละมูเจ้ามาขอเขาหรือว่าเงิน มอจำเป็นในงดไว้ล้อก่อนถ้าขอเงินพาก็เดินออกไปสาไปนั่งคอยอยู่ทางคุณ เน้นก็ดีมาบ่แกงให้ซุ้มเขาหอมแขกกำลัง นั่งล้อมเปียงให้เขามาบุญไว้ ได้ยินลูกเมาหาย น้ำลิ้นลวงจากดวงตาเทนง ยายเลยไขคำควรว่าแม่มายินดีด้วย ลูกแม่เอ๋ยได้กินหมูลืมป่าห่วยพบคนรวยเจ้าสดลืมพ่อแม่มีเท่าแก่ซอยคำสดลืมซ้ำพ่อแม่คิง ตั้งแต่เขาก่อนจีเจ้าคือบ่เป็นอย่างลูกแม่เอ๋ยสื่อเสียงดังสังไหลลืมผู้ปากเพี้ยนถนอมเลี้ยง ได้ยินเสียงมันดาตานมหาแดงเลยระเบิดห้องตะเพิดสนันกองเอามือสี่ส่งทาง หัวคอยพุ่มสิแตกมางเจ้าอย่าก้าวสำหาว ถ้าลูกสาวเจ้านี้ไปจะลำไหลหลายลิ้น แขกได้ยินก็ใจเต้นบ่เคยเห็นพัตวาดพระมารยาแบบนี้บ่เคยพอพบพาน ซุ่มหยาดน้องบางท่านเคยเห็นพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและยายมีรู้ชัดเจนประจักษ์แจ้ง มหาแดงลืมถิ่มวงว่านอันสูงทรงพอมายำห่อแล้วพะเลหายเลยหนี พ่อรู้จักจังสี่รีบหนีด่วนว่าอำลาใครว่าจะบอกความจริงให้ทุกคนเห็นโห พากระเดินหนีหน้าโดยบลาบอกเก่ารีบโกยเอาไว้เกียงเกียงสังนางหน้าทานมาหา เท่าตาสาเล่าเฮให้พาลูกเมียเดินออกเด้นอ หอดข้างนอกสวนลูกเต่ากับเมียเต่าดอกเต่าคืน เน้นทองคำให้สะอื้นสงสารพ่อมหาแดง ทั้งสาวแพงและใจมีผู้หำให้ให้ ส่วนว่าไปเศร้าห้องแลมคืนน้ำฉันก่อนเมื่ออื่นเศร้าจังคอยย้อนคืนบ้านทินอุบลพอโยมเอ้ยลาติกันพันผลสิไปส่งหอดหมอจิตพ่อโยมเอ้ย ถือว่าโตของฉันนี่ลูกหลานข้าวนี้ เอาย้ายมีกระเซ็นซึ่งนำใจเน้นที่สูงส่งกราบขอบคุณเด้อลูกหลาขอลาแล้วละบ่าวเน้น ทางสาวแพงกระตื่นเต้นในหูข้อปากบ่ออกย่อมือขึ้นใส่เต่าค้านเข่ากราบพี่เน้น เขาตาสากระตื่นเต้นก้มกราบทั้งสองตีน น้ำตาไหลลอยลิ้นกาวไข่ให้เน้นหู พออดสูใจแท้ลูกเน้นเอ้ยอย่าให้อยู่ขั้นขึ้นอยู่บนนี้อกสิมางมุนทลา ย ลูกเณรเอ๋ย สร้างมาดีเอาหาย สูงส่งเกินคน ขอกุศลจงบันดาล ให้ลูกเณรสูงล้ำ บ่ต้องจำคืนบ้านอีกบ่เนิน ย่านอันดากราบขอบคุณเด้อลูกหล่า ขอลาแล้วละบ่าวเณร ลูกเณรเอ๋ย อย่าฟ้าวไหลลืมเล่น พ่อและแม่ทั้งสองเด้อคำเอ๋ย ลองไปยามทางอุบลให้พ่อเห็นแน่เด้อ